อ่ะสินค้าตัวที่สามนะคะ สินค้าตัวที่สามผ่านไปแล้ว สินค้าตัวที่สี่นะคะพี่น้องค่ะที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจนะคะกับพวกเรานะคะทีมสามเจ็ดห้า Get Fit ได้นะคะ สินค้าตัวที่สี่นะคะ เราเน้นพืชสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ เน้นพืชสมุนไพรทั้งนั้นเลย สมุนไพรนะคะที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สบู่นะคะ พี่น้องค่ะสบู่นะคะ สบู่คอร์ดี้เนเจอรัลโซบนะคะหนึ่งกล่องมีแบบนี้สามก้อนนะคะ เปิดแพ็กเกจนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท รับสบู่ไปดูแลผิวกันหนึ่งกล่องเลยนะคะ ราคาข้างกล่อง หกร้อยบาทนะคะ พี่น้องค่ะ พืชสมุนไพรนะคะประกอบไปด้วยนะคะ มีไพรขมิ้นนะคะไพรขมิ้น ไพรขมิ้นมหาดนะคะ ไพรขมิ้นมหาดรังรังไหมนะคะอบเชยนะคะ แล้วก็ ว่านหางจระเข้นะคะ พี่น้องขาแครอทนะคะ อยู่ในอัตราส่วนที่เอามาดูแลผิวเรานะคะ ไม่ว่าท่านจะ จะ ผิวแพ้ง่ายผิวผสมนะคะ หรือว่าผิวที่แพ้สารเคมีนะคะ ก็สามารถที่จะให้สบู่สมุนไพรตัวนี้นะคะ ดูแลสุขภาพผิวของท่านใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายแม้กระทั่งผิวเด็กก็ยังใช้ได้เลยนะคะพี่น้องคะปกติราสบู่ที่มีผสมมีส่วนผสมของรังไหมนะคะ พี่น้องคะก็ละหลายร้อยบาทมากนะคะ พี่น้องคะไม่เชื่อผู้ไก่ลอง search ในอากูดูนะคะ ว่าสบู่ที่มีส่วนผสมของรังไหมนะคะ รังไหมก็ช่วยเรานะคะขัดเซลล์ผิวนะคะ จากผิวเซลล์ผิวที่เขาเรียกว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ขัดออกแล้วก็จะทำให้เผยผิวใสผิวใหม่ออกมาด้วยผิวที่ใบหน้าสดชื่นนะคะ สดใสนะคะ ด้วยสบู่ตัวนี้นะคะ คนที่มีปัญหานะคะแพ้ท่านจะแพ้ตัวเคมีอะไรมาก็แล้วแต่นะคะหากท่านอยากจะใช้สบู่ที่ดูแลสุขภาพผิวของท่านได้ระยะยาวโดยปราศจากสารเคมีนะคะ ก็แนะนำนะคะสบู่คอร์ดี้เนเจอรัลโซปตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีสามก้อนนะคะอ่าตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปดูแลผิวของท่านได้เลยหากท่านนะคะเจอเคมีมานะคะ ไม่ว่าท่านจะไปรักษาสิวรักษาฝ้าอะไรมาตรงนั้นจะเป็นเคมีทั้งหมดเลยจะสารเคมีก็จะอยู่ตรงใต้ผิวหนังของเรานะคะ ท่านใช้สบู่ตัวนี้แล้วอาจจะเกิดอาการผิวคล้ำขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงนั้นตัวพืชสมุนไพรที่อยู่ในสบู่จะทำการนะคะ ค่อยๆ ปรับสารเคมีที่อยู่บนผิวหน้าของท่านนะคะ ปรับเปลี่ยนเซลล์สิว เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนเซลล์ผิวเออแล้วไก่จะรีบไปไหน ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเออ นะคะ เราก็พอกทิ้งเอาไว้ก่อนสักห้านาทีพี่น้องค่ะแล้วค่อยๆขัดออกนะคะ หน้าของเราก็จะค่อยๆใสขึ้นนะคะเซลล์ผิวที่ที่ขัดออกก็จะทำให้เซลล์ผิวที่ขึ้นมาใหม่นะคะสมบูรณ์แข็งแรงนะคะมีความชุ่มชื้นล้างหน้าตัวนี้แล้วหน้าไม่แห้งไม่เอียดไม่ตึงนะคะพี่น้องค่ะจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็เวลาเรามาแต่งหน้านะคะทาแป้งก็แป้งก็จะติดหน้านะคะพี่น้องค่ะสำหรับสบู่ตัวนี้ใช้ดีมากอาผู้ไก่ก็ใช้มาแล้วเหมือนกันนะคะใช้มาโดยตลอดใช้สินค้าทุกตัวที่แนะนำท่านนะอาผู้ไก่ก็ใช้มาทุกตัวเหมือนกันนะคะไม่ได้ให้แนะนำพี่น้องใช้อย่างเดียวแล้วไก่ไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะผู้ไก่ใช้ทุกตัวนะคะพี่น้องค่ะ ตัวนี้มาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะก็สามเจ็ดห้า สามก้อนนะคะหนึ่งกล่องมีสามก้อนนะคะหนึ่งกล่องแบบนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทข้างในมีสบู่อยู่สามก้อนนะคะแล้วก็แต่ละก้อนก็บรรจุนะคะใส่ถุงแยกเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็มาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะท่านนะคะก็สามารถที่จะได้เฟรนไชส์สบู่ไปหนึ่งเฟรนไชส์นะคะส่วนนะคะจะได้รายได้แบบไหนจากบริษัทเดี๋ยวไก่จะเขียนนะคะจะเขียนผังรายได้สามข้อสี่ช่องทางให้ดูนะคะว่าเราลงทุนหลักร้อยเราสามารถรับหลักแสนได้จริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ มันมีวิธีการที่จะไปถึงหลักแสนไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาเปิดแพ็กเกจนะคะแล้วนั่งดูนอนดูนะคะนอนดีดสะดือเล่นอยู่มันก็ไม่ถึงหลักแสนนะคะตรงนั้นคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็ยังไม่มีรายได้นะคะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะใครทำใครได้นะคะ upline เป็นเพียงแค่ผู้เปิดโอกาสให้เท่าเท่านั้นเองนะคะส่วนนะคะเราเข้ามาทำก็คือธุรกิจของเราไม่ได้เป็นธุรกิจของ upline เราทำเราก็ได้ upline มาก่อนนะคะแนะนำให้เราได้รู้จักส่วนเขาไปนั่งดูนอนดูอยู่เฉยเขาก็ไม่มีรายได้นะคะพี่น้องเออสินค้าตัวที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะสินค้าตัวที่ห้านะคะพี่น้องค่ะตัวนี้นะคะอากุไก่อ่านะคะถือว่าเป็นตัวที่นะคะ มีความสำคัญต่อสถาบันครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำคัญจริงๆนะคะหากนะคะในครอบครัวนะคะ ในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะก็ไม่สามารถนะคะที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะอาผู้ไก่แนะนำนะคะขอแนะนำกาแฟเอนดูราตัวนี้นะคะเป็นกาแฟสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะไม่ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะคะมีปัญหาไม่ว่าผู้ท่านชายท่านไหนจะมีปัญหานะคะเรื่ององค์องคชาตของท่านไม่แข็งตัวหรือว่าแข็งตัวแป๊บเดียวก็อ่อนตัวลงมานะคะหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แข็งไม่ไม่แข็งไม่อึดไม่ทนไม่นานไม่สามารถที่จะทำให้คู่นอนของท่านไปถึงวิมานชั้นเจ็ดพร้อมกับท่านได้อันนั้นคือปัญหาของท่านแล้วนะคะหากท่านมีปัญหาตรงนั้นไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะไปหาหมอก็เกิดความเขินอายนะคะก็สามารถทักเอาไก่มาหรือว่าทักกับทีมสามเจ็ดห้าเกตที่อยู่ในไลฟ์ของเอาไก่มาได้ทุกคนนะคะกาแฟตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นพระเอกที่ช่วยในเรื่องกามอารมณ์นะคะกามอารมณ์ตัวนี้นะคะสมัยโบราณเขาก็ใช้กันมาโดยตลอดนะคะคือตัวกระชายดำนะคะกระชายดำที่อยู่ในกาแฟเอนดูราตัวนี้ไม่ได้มีแต่กระชายดำตัวเดียวนะคะพี่น้องค่ะก็ยังมีเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่านะคะใบแปะกล้วยนะคะโกจิเบอร์รี่แล้วก็กระชายดำแต่ว่ากระชายดำจะมีความโดดเด่นเรื่องกามอารมณ์นะคะช่วยให้ อวัยวะเพศของท่านนะคะเกิดการแข็งตัวแล้วก็สามารถที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะเออตัวนี้นะคะ กาแฟตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่ ใช้ได้ทั้งท่านหญิงและท่านชายนะคะหากนะคะมีปัญหาคนเดียวนะคะท่านชายนะคะที่มีเมียเด็กนะคะเออคนที่มีเมียเด็กเอ่อคู่นอนของท่านนะคะก็ยังไม่มีปัญหาท่านมีปัญหาคนเดียวท่านก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปกินก่อนที่จะท่านจะไปเด็ดศึกนะคะสักสิบห้านาทีก่อนนะคะก่อนทำภารกิจนะคะก่อนออกศึกสิบห้านาทีนะคะกินไปหมดทั้งซองเลยนะคะรับรองว่าเมียเด็กของท่านนะคะก็จะไม่ทิ้งท่านไปไหนแน่นอนนะคะท่านจะชนะศึกในครั้งนั้นได้อย่างง่ายได้เออนะคะแล้วไก่กินไหมตัวนี้นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีความมุ่งหวังในเรื่องในเรื่องกามอารมณ์ตรงนั้นนะคะสามารถที่จะกินดูแลเลือดลมของเราให้ปกติดีนะคะเอาไก่ก็กินเหมือนกันนะคะแต่ว่าไก่ไม่ได้กินเพียวๆเอาไก่ก็จะกินคู่กับกาแฟ kcn ตัวนี้นะคะพี่น้องคะ kcn หนึ่งหนึ่งซองนะคะกาแฟดูราอาบุไก่ก็กินแค่ปลายช้อนกาแฟนะคะเพื่อที่จะให้เลือดลมให้เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนหมุนเวียนได้เป็นปกตินะคะกินสองตัวคู่กันนะคะก็จะทำให้ท่านนะคะดูแลอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิมนะคะด้วยกาแฟสองตัวนี้นะคะกินคู่กันนะคะพี่น้องค่ะตัวใดตัวหนึ่งนะคะผลไม่ชัดเจนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านได้กินคู่กันนะคะผลออกมาเร็วแล้วก็ชัดเจนด้วยเออนะคะเออตัวนี้กินแล้วไม่แก่นะคะพี่น้องคะกินแล้วไม่แก่แต่อย่าไปกินน้ำเย็นนะน้ำเย็นทำให้ท่านเนี่ยแก่เร็วเออนะคะเสียสุขภาพนะคะคนที่รักสุขภาพจริงๆเขาจะไม่กินน้ำเย็นเลยนะคะคนที่กินน้ำเย็นอยู่นะคะก็พิจารณานะคะค่อยๆปรับตัวนะคะค่อยๆปรับตัวจากเย็นมากก็ให้เย็นน้อยลงน้อยลงถ้าเกิดกินน้ำอุ่นได้นะคะท่านก็จะมีความนะคะสดชื่นอ่อนกว่าวัยด้วยเออเพราะว่าในร่างกายของเรามนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นถ้าเกิดเรากินเย็นเข้าไปเราชื่นใจก็จริงนะคะเราชื่นแต่ใจอย่างเดียวแต่ว่าร่างกายของเรานะคะก็ต้องใช้พลังงานในการที่จะเปลี่ยนน้ำเย็นให้เป็นน้ำอุ่นที่ให้เข้ากับร่างกายของเราได้นะคะเออตรงนั้น เป็นสุขภาพนะคะ สุขภาพอย่างแท้จริงเออนะคะ มาไปแพ็กเกจกับพวกเรานะคะ ด้วยกาแฟเอนดูราตัวนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งกล่องมีสี่ซองนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทในการเปิดแพ็กเกจแต่ราคาข้างกล่องนะคะ พี่น้อง หกร้อย บาทเออสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมาเปิดแพ็กเกจก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตคู่ของท่านนะคะ กลับมาหวานชื่นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่จะได้อ่าผู้อ่าก็เรียกว่าอะไรคู่นอนของท่านนะคะ จะไม่เกิดอารมณ์เสียอารมณ์ค้าง ไม่ต้องมีปากเสียง ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พี่น้องคะชีวิตครอบครัวก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิมเออนะคะอ่ะสินค้าห้าอย่างนะคะ